เฮ้ย อยู่ย่อยครับ อยู่ย่อย น้ำมิ้ม อุ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาหามิ้มนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้จักฮังมื้อนี้ ไป เขาย่างลงนำนา นำทุ่งซะก่อน เดี๋ยวครับ มากับลูกสองคน มาหามิ้มครับ ไปเลาะเบิ่งครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆ สิได้บ่มื้อนี้ กัด เดี๋ยวไปหาฮอดฮังมันก่อนเนาะ ถ้าเห็นแล้วก็เดี๋ยวจั่งสิบอกครับ นี่ทำเลก็เป็นอย่างครับ เบิ่งนำกกม่วงหน่อยๆ ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งต่อ มาครับ เห็นแล้วครับ หนึ่งฮังครับ ไป นี่ลูกชายเป็นคนเห็นนะครับ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมพาซี้ให้เบิ่ง เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่นี่นะครับ ฮังมิ้มครับ เห็นบ่นี่ ดำๆ ครับ เดี๋ยวผมสิกลับทางละ เอาไปให้เบิ่งนะครับเด้อ ลูกชายเป็นคนเห็นนะครับ เห็นแล้วครับ หนึ่งฮัง ใช้เวลาน่าสิประมาณ 10 นาทีได้นะครับ นะครับ รังที่หนึ่ง รังที่หนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง แต่มื้อนี้คือครึ้มแฮงแท้ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ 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 นี่ครับ ฮังแรกครับ ประเดิมฮังแรกของปีครับ ประเดิมครับ ฮังแรก ฮังแรกของปี เลาะอยู่ทุ่งนาเจ้าของละ เดิมฮังแรกของปีนะครับนะ ไป เดี๋ยวผมสิลุยเลยครับ ไป ลุย บ่เคยเอาปานใดเด้ นี่แหละ แบบจริงจังเทื่อแรก โอเคครับ ไป ลุย มาครับ ได้เวลาทำการครับ นี่ เอาธูปนะครับ มาเอา ผมใส่ธูปนะครับ ผมบ่แม่นเซียนนะครับเนาะ ผมเอาจักห้าดอกสักก่อน <laughs> ซ้อมๆ ครับ เก่งแล้วก็จั่งสิค่อยๆ พัฒนาไปครับ ในฝีมือการเอามิ้ม นี่ เชิญไหว้ฟ้าดินเห็นไหม ไปครับ แต่สิขึ้นไปจั่งใดเด้อ แต่ขึ้นเนี่ย โอ้ย หนาว โอ้โห ครับ ครับ นะครับ อ๋อ โอเค ใช้ด้ามไม้ไผ่อยู่ทางไหนกัน โอ้ย เหี่ยลงกลางกอ เอาเฮ้ยโอ้ย รุดลงเลย เอ้ยไปใส่แล้ววันนี้ โอ้ยว่าสิเอาออกข้างนี้ออกใส่วันนี้ โอ้ยน้ำก็ยัง น้ำมันก็ยัง โอ้ยคือเขาอยากแค่นั้น ใส่ละปลายใหม่ โอ้ยพังเลย เอาเลย โอ้ยน้ำมันเต็มแล้ว เอาหยิบ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยน้ำหวานเต็มลำเลยครับ โอ้ มาเคลียร์ออก โอ้ยพี่ครับเบิ้งน้ำหวาน นี่ครับเบิ้งน้ำหวานอุ้ย เต็มเลยครับมาตอนนี้ครับ เดี๋ยวนะครับผมเคลียร์ก่อน สีเคลียร์ยังไง ลูกสกิดว่าเอานี่เคลียร์ก็ได้พ่อครับ โอ้กอดให้นะ โอ้ยมีไม้ไผ่ขวางห่างเยอะเลย ครับโอ้คนจับกันเป็นก่อนนะครับ ขออนุญาตเอานะครับเนาะตัวนี้ ขออนุญาตเอานะครับเด้อ โอ้หัวน้ำหวานงามแพงครับ ไปฮะ ไปสิ ขออนุญาตนะครับเด้อนี่หัวเบิ้ง นี่หัวน้ำหวานแบบงามไปครับเรียบร้อยห้างหนึ่งโอเคครับ สู้ๆห้างแรก เอาครับ พออีกแล้วครับห้างที่สอง ห่างกันประมาณจากหันมานี่ก็ประมาณ50 เมตรครับบเกินนี่นี่ครับนี่ ตัวนี้ผมเห็นนะครับนี่ ตัวแรกของลูกผมเห็นพูดครับ อยู่เทิงเห็นเหรอ โอ้โหดำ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 นี่ดำดำเห็นเหรอ ไปเดี๋ยวผมสี สีให้เบิ่งเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง เห็นไหมครับนะอยู่ข้างๆห้างนกอะครับ นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ เห็นแล้วครับ ห้างที่สองของปีครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอเคไปลุยกันครับห้างที่สองขึ้นมาหอดกลางก็ไผ่ละ โอ้นะครับ เป้าหมายอยู่ปลายไผ่ แต่สีใดบ่ได้หรอกแต่มันอยู่ปลายแห้งครับลองเลย โอ้ย งาไผ่นี่ตี โอ้ยที่นี่ใส่กันแห้งแท้ โอ้ย เป็นหยาบแห้ง โอ้ยหวานหัวใหญ่แห้งครับตัวนี้ แค่นี้ตะวันก็ไผ่น้ำนะครับเนาะ ก็ไผ่น้ำนี่โอ้ย บ่ได้กินเลย บ่ได้เบี้ย อุ้ย โอ้ย แสดงว่าอะไร อยู่ปลายอีหลีเด่น โอ้ย นี่ถึงวัน เต็มเฮียแล้ววะ ครับสีสูงห้างนั้นเลยบ่มา ออดหัวน้ำมันใหญ่แห้งครับตัวนี้เจ้าสีเก็บบ่ ครับเอาลงมาให้ลูกไส้เป็นคนปัดนะครับเนาะ นะครับ มันว่าจะปัดเทื่องมาเลยมันอันแห้งหางแต่หัวน้ำหวานครับเบิ่งให้เบิ่งไกลๆ หัวน้ำหวานเต็มๆปัดเลยลูก ปัดแล้วก็จัง ตัดนี่ใส่เคียงแห้งมันอ่อนตัวหลาย นี่ครับในนี่ผมสีสั้นออกแบบลาย เอาครับเนาะ ไก่ถูกนี่แหละ เบิ่งครับอุ้ยยินกัน ปัดลูกฮะ นี่ครับโอ้ยหัวละมันงามๆ เอาสองห้างนี่ครับพ่อแล้วครับหาแต่พ่อได้กิน บ่ได้หาขายนะครับเนาะ นี่ มึงลูกชายผมเป็นคนปัดนะครับรอบนี้ โอ้ยน้ำหวานเต็มหัวครับ โอ้ยหลายงามแห่งครับหัวน้ำหวานงามแห่งครับนี่เพราะนั้นขายกับ200นะครับห้าง200คนเลยครับนี่สองห้าง เอาใส่ถุงเลย แล้วก็ยังตัดอันนั้นสั้นๆอ่ะ ใส่เข้ามา โอเคเอานี้มาตัด จับไปนะ พี่ตัดพี่หน่อย จับไปป่าที่ดูเวลาตัดนี่ครับแม่มัน โอเคครับอ่ะลูกชายไทยพอเนี่ยเจ้าบาท โซ่เพื่อน โอเคครับได้สองถุงสองห้าง พ่อเมื่อครับ เมื่อแล้ว พ่อได้กินครับไป นี่ครับเอามาให้ยา
ยาก็ถือเตี้ย
เอาว่าง กินเลย
ยาจับ ยาเขาจะกำลังไทย
เออบ่ต้องให้เรากินเองกินให้เราซอยเจ้าของสักช่วงนี่
บอก
อย่าไปซอยเราหลายให้เราซอยเจ้าของเองนี่ครับเอามาให้ยา แบ่งมาให้นำครับ แบ่งมาให้ยาในบ้านนำ นี่ครับ ได้สองห้างครับเอาสองห้างเมื่อยแล้วพ่อครับน้ำหวานโอ้ยหน่อยปกๆครับเดี๋ยวหมดก็มาครับกัดแน่นอนเจาะหมดเจาะ
ไม่ยุค่า
<laughs> หมดแล้ว เฮ้ยอยู่ๆครับอยู่ๆน้ำมีอุ้ย